อนเส้นทางการเมืองสสอนันต์หน่อยฮะเริ่มต้นมายังไงครับ
ผมประมาณปีสามแปดสามเก้าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
หมู่ที่สิบสี่หนองเหียง
ครับ
ตอนนั้นอำเภอพนัสนิคมอำเภอเกาะจันทร์ครับยังยังเป็นอำเภอเดียวกันก่อน
อ๋อเหรอฮะ
เราแยกประมาณปีสี่ศูนย์แยกมาไปกินอำเภอเกาะจันทร์พอมาเป็นอำเภอเกาะจันทร์ประมาณสี่ศูนย์ผมก็ลงมาเป็นสจ แล้วก็ยาวมาถึงปัจจุบัน
อืม โอ้โห
ยาวมาถึงปัจจุบันแล้วก็ เพิ่งมาลงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็ลงผู้แทนครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับ
สมัยแรกเลยนะ
สมัยแรกครับ
ได้เลย
ได้เลยครับ
อืม
ผมว่ามันมันผมได้อยู่ในพื้นที่ในการเป็นสมาชิกหรือสจเนี่ย
ครับ
เป็นประธานสภาจังหวัดเป็นรองประธานสภาจังหวัดได้เห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการอะไร
ครับ
ในพื้นที่ผมเนี่ยผม สองอำเภอเนี่ย
อืม
จะลงพื้นที่โดยตลอดพี่น้องประชาชนมีงานศพงานบวชงานแต่ง
อ๋อ อ่า
มันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมเราต้องไป
อืม
โดยเฉพาะเราเกษตรกรเนี่ยเราก็เข้าถึงโดยตลอด นะครับ
อยู่กับพี่น้องประชาชนมาตลอดนะฮะตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นสจ
ครับผม ครับ
คลุกอยู่ในพื้นที่ตลอด
ครับผม
ปัญหาต่างๆของพี่น้องก็สะท้อนมาก็ได้รับ
การแก้ไข
การแก้ไขเป็นความผูกพันกับชาวบ้านนะสสนะตอนนี้มาเป็นผู้แทนแล้วนะครับรับใช้พี่น้องในพื้นที่เขตห้าแตกต่างกับการเป็นสจ ที่ผ่านมายังไงบ้างฮะการเป็นผู้แทนปัจจุบันเนี่ย
เหนื่อยขึ้นเยอะฮะ
<laughs> งานเยอะขึ้นใช่ไหม
งานเยอะเงื่อนงานสังคมเยอะเรามีสองตำบลก็เพิ่มไปอีกยี่สิบตำบล
อ่า พื้นที่ใหญ่ขึ้น
มันกว้างขึ้นปัญหาก็เพิ่มขึ้น
ครับ
พี่น้องประชาชนก็จะมาสะท้อนให้เราหมดผมจะมีผู้ช่วยในการทำงานทุกคน
อืม อ๋อเหรอครับ
ให้ผู้ช่วยลงไปพื้นที่ผมสามารถเอาปัญหานี้ไปสะท้อน ให้ทางรัฐมนตรีที่อยู่ในทีมงานเดียวกันแม้ถึงท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
ท่านก็ให้โอกาสที่ใครมีปัญหาเดินเข้าไปหาท่านเลย
อื
ท่านจะนำ
ม
แล้วแก้ไขปัญหา